ก็ไปถึงทางแยกแยกที่จะไปสนามบินน้ำ
อืม
ถ้าไม่แยกไปสนามบินน้ำตรงไปทรวงอกก็ไม่ไกล
เพราะว่าทรวงอกอะเพิ่นจะตรวจวันที่สิบห้าอันนี้เราไปรับเพิ่นเฉย
ไปรับวันที่
ๆสิบหก
ได้คลิปผอม
ไลฟ์สดนะเนี่ยเปิดดูได้
ไลฟ์สดเหรอแล้วคุยกับหนูด้วยเนี่ยนะ
ใช่ครูน้อยร้อยเอ็ด
เดี๋ยวไปเปิดก่อน จริงเหรอ
จริง
งงหนูหนู
เดี๋ยวเปิดก่อน
ครูไม่ได้ไลฟ์
ครูน้อยร้อยเอ็ด
อ่า อะไรนะ เปิดแล้ว หนูเข้าไปแล้ว
เห็นปะ
ไม่ใส่เอฟเฟกต์เลยนะครูน้อยดัง
อยากเป็นง่าม
เนี่ยงามแบบธรรมชาติ ไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เรียนรู้ก็คุยซะ
เขาใส่เอฟเฟกต์ตรงไหนนะ
ต้องใส่ก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เหมือนกัน เขาใส่ตรงไหน
ใส่ใส่ก่อนหรือเปล่าคะครู นั่นไงนั่นไงรูปไอ้นี่ ก่อนคนน่ะ
ปากกาใช่ไหม
นั่นนั่นนั่นตรงนั้นขวามืออันที่สาม ได้ค่ะ
เอฟเฟกต์เปิดอยู่เขาบอก
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของครูน้อยนะคะ ได้ยินแต่เสียงของพี่แสงนะคะ
<chuckles>
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของครูน้อยนะคะ
สาวนั่นคือว่าเห็นโทรมากค่ะ ต่างประเทศ กาก มาเด้อเก็บกากข้าวจ้า รับสมัครคนช่วย
มาให้ มาให้กำลังใจครูน้อยเก็บตากข้าว มาให้กำลังใจครูน้อยเก็บตากข้าว ครูครูแล้วแล้วทำไม ทำไมคลิปสั้นถ้าเราใส่ประแจแล้วคลิปสั้นจะคอมเมนต์ไม่ได้ค่ะ
อืมนั่นแหละ ต้องเอาออกไป
ใช่ต้องเอาออกถ้าไม่เอาออกก็คอมเมนต์ไม่ได้
อืม
เวลาเข้าไลฟ์สดเพื่อนๆชอบใส่ประแจให้
ครั้งแรกได้ไลฟ์สดเนี่ยครูน้อยเนี่ย ช่องเนี้ย <chuckles>
หนูก็เข้าไลฟ์สดสิหนูก็อยู่ในไลฟ์สดนะเสียงอ่ะ
ใช่
หนูก็เข้าไลฟ์สดสิหนูก็อยู่ในไลฟ์สดนะเสียงอ่ะ
ไหนน้องปูไม่เห็นน้องปูบอก น้องน้องปูยังไม่ได้เลิกงานบ่
ค่ะ น้องปูห้าโมงแล้วน่าจะเลิกแล้วทำกับข้าวอยู่
เออแม่บ้านแม่เรือนเนาะ
น้องปูห้าโมงแล้วน่าจะเลิกแล้วทำกับข้าว ดวงตาสิบสามดวงตาแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดวงตาสิบสามดวงตาแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับไลฟ์แรกของคุณครู
มาไหม
สำหรับไลฟ์แรกของคุณครู
จะเปิดไฟนะ
โอ้ย เปิดไฟก่อนนะคะ
ที่ปากเกร็ดก็อากาศเย็นตอนเช้าเช้า สายๆก็ไม่ไม่เย็นละ
อันนี้หนาวเลย
อันนี้หนาวเลย
ไม่อยากจะทำอะไรเลยหนาวมาก
หนาวมากๆปิดพัดลม
ทั้งวันเลยหรือเปล่าคะ
ทั้งวันเลย
วันนี้ไม่ค่อยลมเท่าไหร่เลยวันนี้ แม้แต่กินน้ำยังไม่อยากกินเลยมันหนาว แต่ก็อาบน้ำได้ทุกวันเนาะเราก็เลย
เราก็เลย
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 ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ
มันอยู่สูงเพิ่น
เออมันขี้เกียจขึ้นไปอาบ ต้องอาบน้ำเย็น
หน้าจอหนูดับไม่รู้เป็นอะไร
หึ
อ่ะเจอละเมื่อกี้หน้าจอดับ
กินข้าว กินข้าวเย็นหรือโอ้กินข้าวแรงหรือยังล่ะน้องแตง
ไม่กินแค่ไม่กินก็กลมดิกแล้วเนี่ย
ว่า อ๋อก็เห็นแต่เต้นแอโรบิกอยู่เนาะ จะหุ่นดีไหม
เป็นเพราะคะ
เห็นเต้นนั่นเต้นนี่
เต้นเต้นเป็นพักแล้วครูขยันก็เต้น พอเหนื่อยก็เลิก
อันนี้น่ะจะหกสิบแล้ว
น้ำหนักหนูขึ้นพอขึ้นแล้วก็ปวดเข่า
ของของพี่นั่น หก ห้าสิบห้า
อายุหรือน้ำหนักคะหกสิบ
ห้าสิบห้า
น้ำหนัก น้ำหนักหกสิบแล้วครูน้อย
อายุห้าสิบ อายุห้าสิบสามน้ำหนักจะหกสิบแล้ว
หยอกหยอกค่ะครู ชื่ออะไรนะภาษาอังกฤษเขามาแล้วครู
เทวา
ผู้ใดเฒ่าเทว่า
เทวา <laughs> ลูกชาย
เป็นหยัง
ลูกชายครูน้อย
เป็นหยัง
อ๋อ
ไลฟ์สด <laughs> เพิ่นเบิ่งไลฟ์สด
ตัวหลัง สิบสามคนถือว่าเยอะ
หืม
สิบสามคนถือว่าเยอะ ตรงตรง
ผู้ใดแน่ล่ะเบิ่งกันน่ะ
เยอะ
ผู้ติดตามยังไม่ถึงพันนะเนี่ย
ใกล้ ใกล้แล้วใกล้ทานแล้ว ไลฟ์ไลฟ์ครั้งแรกไลฟ์ครั้งแรก ไลฟ์ครั้งแรกไลฟ์ครั้งแรก อันนี้ไลฟ์จาก เสียงไปจากจังหวัดนนทบุรีนะคะสวัสดีค่ะทุกท่าน อันนี้ไลฟ์จาก เสียงไปจากจังหวัดนนทบุรีนะคะสวัสดีค่ะทุกท่าน
จ้า
มามาเป็นกำลังใจให้กับครูน้อยนะคะเก็บข้าวค่ะเตรียมของฝากมาฝากคนนนทบุรี
จ้า ค่ะ
เก็บข้าวค่ะเตรียมของฝากมาฝากคนนนทบุรี
จ้า น้องแสงเลยบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็พี่ด่าดอก
<laughs> เก็บร้านแล้วบ่น้องแสง
เก็บแล้วค่ะ
อืม
อ๋อตอนนี้ก็เป็นเวลา เวลานั่งพักผ่อนพอดี
อืม
คือดีเลย
เสียงสะท้อนไหมครู
เสียงสะท้อน
สะท้อนไหมคะไลฟ์สดของครู แล้วหนูต้องปิดอะไรหรือเปล่า อ๋อถ้างั้นหนูต้องปิดเสียงอันนี้ไลฟ์สดครูนี่แหละ
ใช่ <laughs>
เออใช่หนูก็ดูไอ้นี่ใบไปตรงนี้ก็ไม่สะท้อนแล้ว
อืม
อ่าโอเคโอเคงั้นคุยยาวๆไปอ่าหนูอยู่ในไลฟ์สดไปเลย
พอแล้วป่ะ
ครูไม่อยู่อ่ะ
หืม
ทักน้องปูไม่ได้
อยู่ไหม
หนูทักน้องปูไม่ได้
เสื้อน้องปูส่งมาให้ได้เนี่ยสีดำเนี่ย <laughs> ครูน้อยได้ใส่ ครูน้อยยืดหมด
อ้าวกะหุ่นน้อง มันไม่ท่านเอาเขามาบ่
ยัง
เตรียมตัวก่อนน้องแสง
คะ
เตรียมตัวเอาข้าวไปให้พี่พี่จะนี่แหละจะไปรับยายนี่แหละ
จะออก จะออกไปข้างนอกแล้ว
แกมาขายตลาดนัดอยู่อุทุมพร คลองถมวันนี้ก็มีคลองถม
กล้องตัวนี้มันไลฟ์สดไม่ค่อยสวยน้องน้องแสง
ก็ชัดอยู่ค่ะ
ชัดไหม
ชัดค่ะ
ใช่ปะ
เอาหนูหนูอ๋อกล้องกล้องที่คุยกับหนู
มันคนละเครื่องไง
อ๋อแล้วเครื่องหนูมาดูเครื่องนี้สวย
ฮะถ้าคือเนี่ย
ใช่เครื่องนี้ดำ
ถ้าเครื่องนี้จะสวยอยู่นะ
ใช่ใช่เครื่องนี้จะสวยแต่แต่เครื่องไลฟ์สดอะดำ
อืม ใช่
เพราะว่าเพราะว่าครูไม่ได้แต่ง
มันไม่มี มันกดขึ้นมามันก็แค่ เอฟเฟกต์เปิดแล้วแค่นี้นะน้องแสงแล้วก็
เอฟเฟกต์เปิดแล้วแต่เราต้องเลือกเอฟเฟกต์ค่ะครู
มา
ค่ะครูลองกดลองกดไปตรงสีข้างข้างข้างเอฟเฟกต์ที่เปิดแล้ว เราต้องเลือก <laughs> ทำรูป แต่เครื่องเครื่องเนี้ย สว่าง
อืมเครื่องไหน
เครื่องเครื่องที่คุยกับหนูเนี่ยสว่าง ได้แล้วของครูเนี่ยมีผู้ติดตาม
หึ
เก้าร้อยห้าคนแล้ว
จ้ะ ดูติล่ะ
เก้าร้อย อีกนิดเดียว
จะ จะไม่ผ่านได้ไงดูติล่ะ
อย่าเปิดเผย
เหลือเหลือคอมนั่นเนี่ยเหลือคอมนั่นเนี่ย
อย่าเปิดเผยค่ะทำไม
นับดูดินะ
มากินข้าว
ของแท้
น้องปูกินโอ้น้องแสงกินข้าว
ของแท้ของแท้
กินข้าวยัง
หนูไม่กินแล้ว หนูกินตอนบ่าย แค่นี้น้ำหนักหนูก็ เกินอายุไปแล้ว
เออ
อายุเท่าไหร่ล่ะอายุ
อายุ เพิ่งสิบห้าเอง
เกินเกิน หนักน้ำหนักเกินอายุไปเยอะแล้วตอนเนี้ย มีอะไรกินตอนเย็นข้าว
กินกับสมผักบ่กับปลา แกงแกงไก่
ต้องมีน้ำพริกด้วยถึงจะแบบ
มีน้ำพริก
แซ่บ
น้ำพุ้ยเยอะแยะ
น้ำพริกเยอะแยะ
น้ำพริกเยอะแยะ
มากินข้าวกัน กินข้าวกับอาหารแกะไง ซื้อมา
อาหารถุง
อาหารแกะนี่เด้
แกงแกะแกงแกะ
นี่ไงแกะ
แกงแกะต้องแกะก่อนถึงจะได้กิน
จ้า ปิ้งหมูจ้า กินไป
มีผักด้วย
สองตายายกินไป กินเพื่ออยู่
แกงอย่าง
ไม่ใช่อยู่เพื่อกินอันนี้แกง
แกงอะไรคะ
อันนี้แกงไก่ใส่ฟัก
แกงไก่ใส่ฟัก
อันนี้แกง กะทิ
ปัก
<laughs>
มากินแกงแกะกันค่ะทุกคน แกะก่อนใส่ถ้วยนะคะ อุ้ยมีแฟนด้วย
อะไร อ๋อ
มีแฟนด้วยแฟนนั่งมอง
ไป
<laughs> อะไรพัดลม
อ๋อแฟน แฟน
แฟนนั่งมอง
รับมุก รับมุกไม่ทัน เดี๋ยวนี้แฟนตกงานซะมันหนาว มา
เกณฑ์
มากินข้าวกัน กินแล้วก็จะได้ไป หา พี่นาง อาหารแกะค่ะ
ไปคำเถอะวะ
แกงแกะเรียกแกงแกะ
ค่ะ แกงแกะนะจ๊ะ มากินข้าว อยากอายน้องปูเศร้าไหลเออน้องแสงเศร้าไหลซะ
แล้ว
กินข้าวคำเนี่ย
แล้วแล้วแล้ววันนั้นได้ได้ไปดู ได้ไปงานบ้านลุงอิงไหม
อะไร ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปอยู่ร้อยเอ็ดนู่น
อยู่ร้อยเอ็ด
อืม
อืมไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปงานบุญบ้านลุงอิงเลย
จ้า จ้าจะไปนี่แหละบุญเดือนสามนี่แหละเขาจะมานี่ อุทุมพร มาพ่อละ อยากอายน้องแสงแน่พ่อแล้ว อืมอยากกินข้าวไหมอืม
โอเค
ครูไลฟ์สดอ่ะครูจะลงไลฟ์แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะไล่อีกเครื่องหนึ่งจะไล่เครื่องไอ้ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งก่อน <laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูเดี๋ยวไปเรียกน้องน้อง
อย่าฝ่าวตามแม่กินข้าวกัน
น้องปูไปดูด้วย <laughs> กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวกัน
จ้าจ้า
อยากอายกินทำใหญ่เนาะ
นั่นแหละกินคำใหญ่ๆนั่นแหละกินคำน้อยๆเดี๋ยวรวย
อืม เออ
<laughs> แบบในคลิปในคลิป
อืม
อืม
ถ่ายคลิปได้ไหมเนี่ยถ่ายคลิปเลยครูถ่ายคลิปอีกเครื่องหนึ่งไว้
จ้า
แล้วเอาไปลง เนี่ย คนรวย
<laughs> คนรวย
คนรวยกินข้าวอย่างเงี้ยเออ
อืม
ไอใส่คลิปเสียงคนรวย
ปิดไลฟ์ละน้องแสง
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า